ตากข้าวลูกใส่ก็ต้องลูก
เราต้องช่วยกันนะสองคน
แอนโมทำยังไงคะ
เออเอาไว้ตรงนั้นแหละ
แต่ตอนนั้นคือที่เขียวใส่ข้าวก็ดูดู
จื้อ เออ จื้อ จื้อถือ
แม่เหรอคือคือยายเขียวเหรอ
คืออะไร
ดูดู
ถือ
ดู
ทำอะไรคะ
ดูดู
นี่คืออะไรตรงนี้นี่ฮะ
ทำอะไรอะพี่บี
ดู
ช่วยแปลให้ด้วยค่ะ
บ้าบ้าเบอเบอเบอ
ทำยังไงนี่คืออะไร
จ้า
แปลว่าอ้ามเหรอ
ดูอูสปะ
อิสปลา
อิสปาเหรอ fish
เอ อ
เออ หาปลาหรือเปล่า นั่งตกปลาหรือเปล่า
อยู่ในนี้เหรอกลมๆเหรอ
เอสปลา
S.